สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องของแซ่บอยู่ที่คนชอบนะครับ มาครับ มื้อนี้พามากินนะครับ ปิ้งนะครับ ปิ้งปลาส้มนะครับห่อใบตองนะครับ ปลาส้มอีสานนะครับแซ่บๆครับ มีบักพริกหน่วยมากับนำนะครับ แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดง บักพริกหน่วยนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับผม มามาครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ ใครที่ได้กินข้าวนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆนะครับผม อื้อหือ มันมีฝนตกมืดมือครับมื้อนี้ ฝนเริ่มมาแล้วนะครับเด้อ พายุเข้านะครับ ไผที่เอาไป บ่ต้องเฮ็ดสุกก็ได้นะครับ กินแบบบ่ต้องสุกก็ได้นะครับ แล้วแต่คนมักนะครับ มันก็แซ่บคนละอย่างนะครับ นะครับ สมพอดีเลยครับ ขอบติดมือ หอมแดงครับ หวาน จะเอาไปปิ้งใส่ใบตองห่อใบตองก็จะหอมนะครับ หอมอีกแบบนึง ผมมักกิน เยี่ยมครับ ของแซ่บอีสานเฮากะ อืดแนวอยู่แนวกินครับผม มีแต่แนวแซ่บนะครับ มาเลยครับ มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ แซ่บๆ ครับ ยามแลง ข้าวแลงครับ โอ้ย เผ็ดอยู่แล้วครับเด้อ บ่แม่นบ่เผ็ด นึกว่าสิบ่เผ็ด พริกก็ได้ อ่อนๆ เท่าไหร่ คือสิไปเจอไอ้เม็ดที่มันแก่ๆ มันก็เลยเผ็ด ส้มปลานะครับ หรือว่าปลาส้มนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดกัน ของแซ่บอยู่ที่คนชอบนะครับ คือว่านะครับ ไผบ่มักกินจั่งใดมันก็บ่แซ่บนะครับ ไผมักกินหยังก็แซ่บเบิดนะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ส้มปลานะครับ ส้มปลาห่อใบตองนะครับ ปิ้งครับ กินกับบักพริกหน่วยนะฮะ หรือลูกโดดนะครับ หรือว่าหอมครับ หัวหอม หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ มีสามอย่างครับ กินกับคลุกเข้ากันครับ เป็นของอย่างที่เข้ากันมากๆ เลยนะครับ เอาครับผม มื้อนี้ก็เบิ่งในช่องของแซ่บอยู่ที่คนชอบนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอให้สุผู้สุคนนะครับ มีความสุขนะครับ ทุกๆ มื้อนะครับ ทางช่องก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับผม ขอให้มีความสุขมากๆ นะครับ ถ้ามักก็กดไลก์กดแชร์นะครับ กดคอมเมนต์นะครับ เข้ามาได้นะครับผม มือใหม่หัดขับนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ